ทุกคนครับวันนี้พามาดูการ reuse ของเก่าเมื่อ 50 ปีที่แล้วให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามากันที่กาแฟบ้านสวนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อย่างแรกเลยทีวีเครื่องนี้สะดุดตามาก เพราะว่าเป็นทีวีเมื่อ 50 ปีก่อนนะครับ รุ่นซันโย เป็นรุ่นที่คลาสสิกมากๆครับ เราเลยนำมาตั้งในร้านครับ ให้เข้ากับธีมของร้านเป็นคอนเซปต์ของวินเทจบ้านไร่บ้านสวนนะครับนำมา match กับเครื่องประดับตกแต่งอื่นๆด้วยครับ มาถึงโทรศัพท์กันบ้างครับ ย้อนไปเมื่อ 50 ปีก่อนไม่มีใครไม่รู้จักรูปทรงแบบนี้แน่นอนครับ เรานำมาตั้งที่ร้านแล้วก็ให้เข้ากับคอนเซปต์ของร้านอีกเช่นเดียวกันครับ ปิ่นโตสีครีมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆนะครับที่ตอนเด็กๆเนี่ยทานข้าวจากปิ่นโตแบบนี้แหละครับรู้สึกอร่อยแล้วก็อุ่นใจมากๆครับคุณแม่ชอบทำให้ทานอยู่บ่อยๆนะครับใครที่ผ่านมาปราจีนบุรีนะครับแวะอิ่มเอมใจกับอดีตได้ที่กาแฟบ้านสวนปราจีนบุรีนะครับแล้วเจอกันครับ